สวัสดีครับ สวัสดี FPL Manager ทุกๆท่านนะครับ ที่อยู่ในช่อง FPL Folkjamm นะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ฟุก Folkjamm นะ วันนี้ก็จะมาพูดถึง คอนเทนต์ The Best Value นะครับ ว่ามีนักเตะคนไหนเนี่ย มีราคาที่ Underprice แล้วก็มีราคาที่สมเหตุสมผล มีความคุ้มค่านะครับ อ่า ครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงนักเตะเหล่านี้กันนะครับ ซึ่งเนื้อหาในวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ของผมเองนะ ที่มีต่อราคานักเตะที่ออกมาล่าสุดนะครับอ่า งั้นเราไปชมกันเลยนะครับผม ตำแหน่งแรกเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงผู้รักษาประตูนะครับ อ่า ว่ามีตัวไหนเนี่ยที่มีความสมเหตุสมผลบ้างนะครับ พบกับผู้รักษาประตูคนแรกนะครับ อัลฟอนเซ่ อเรโอล่า นะครับ อัลฟอนเซ่ อเรโอล่า เป็นโกมือสองนะครับของ เวสต์แฮม ยูไนเต็ด นะ เหตุผลที่มีความคุ้มค่าและมีความน่าสนใจเพราะว่า อเรโอล่า เนี่ยมีราคาอยู่ที่ สี่ ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับ อ่า เหตุผลก็คือในซีซั่นที่แล้วเนี่ยจะมีโกมือสองที่ขึ้นมาเบียดตัวจริงเนี่ยไม่กี่คนนะครับ ก็จะมีเกป้านะครับมาแทนเมนดี้เนาะ มีเจสันสตีลเข้ามาแทนโรเบิร์ตซานเชสนะครับ มีจอห์นสันหรือจอห์นสโตนเนี่ยเข้ามาแทนกูเอต้านะครับ แล้วก็อเรโอล่าที่มาแทนฟาเบียนสกี้เนี่ย แต่ว่าโกทุกตัวที่ยกเว้นอเรโอล่าเนี่ยตอนนี้มีราคาที่ สี่จุดห้า ขึ้นไปหมดเลยนะครับ อ่า จึงทำให้อเรโอล่าเนี่ยเป็นที่น่าสนใจนะ ในตำแหน่งผู้รักษาประตูตัวจริงนะครับ ที่ ราคาแค่ สี่ ล้านปอนด์เท่านั้นเอง อ่า แต่ต้องมาลุ้นกันอีกที่ว่าจะแย่งมือหนึ่งได้ไหมนะครับ ผู้รักษาประตูในราคา สี่จุดห้า ล้านปอนด์นะครับ ผมยังชื่นชอบอยู่สองคนนะครับ ก็คือจอร์แดนพิกฟอร์ด และก็แบนเลโน่นะ จอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะ เพราะว่าเป็นทีมหนีตกชั้นด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นกำลังหลักสำคัญที่ช่วยให้เอเวอร์ตันเนี่ยรอดตกชั้นมาได้ ด้วยการโชว์ฟอร์มเซฟระเบิดระเบ้อเลยนะครับครับโกมือหนึ่งนะครับ ทีมทอฟฟี่ และยังเป็นโกมือหนึ่งของทีมชาติอังกฤษด้วยนะ ลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัดนะครับ ค่อนข้างจะชัวร์ว่าเป็นตัวจริงนะครับ อ่า เก็บได้ แปด คลีนชีท อาจจะไม่ค่อยดีนะครับในส่วนนี้นะ เอ็กซ์ จี ซี นะคาดหวังว่าจะโดนยิงนะครับ หกสิบ ประตูนะครับ แต่ แต่โดนไปแค่ ห้าสิบเจ็ด ก็ถือว่าดีกว่าที่คิดนะครับ แต่ที่สะดุดตาได้เลยนะครับ ก็จะเป็นจำนวนเซฟต่อเกมนะครับ สามจุดสามสอง ครั้งต่อเกมมีผลยังไง ในเกม FantasyPremierLeague นะครับ ถ้าผู้รักษาประตูสามารถเซฟได้ สาม ครั้งต่อเกมนะครับ ก็จะนับเป็น หนึ่ง แต้มนะ ก็ถือว่าพิกฟอร์ดเนี่ยแทบจะการันตีเลยนะว่ามี หนึ่ง แต้มชัวร์ๆนะครับ มาที่แบนเลโน่บ้างนะครับ ลงเล่นเป็นตัวจริง สามสิบหก นัดนะครับ เก็บคลีนชีทได้ แปด เท่ากัน คาดหวังว่าจะโดนยิง ห้าสิบแปด ลูก แต่โดนยิงแค่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ถือว่าเป็นสถิติที่สุดยอดมากๆ และสุดท้ายครับ จำนวนการเซฟคือ สาม จุดเก้าสี่ ครั้งต่อเกมนะครับ เกือบจะ สี่ ครั้งเลยทีเดียว ทั้งสองตัวนะครับก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการเซฟนะครับ อ่า มากกว่าผู้รักษาประตู อ่า สี่จุดห้า ล้านปอนด์ตัวอื่นนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น อารอน แรมเดล นะครับ มือหนึ่งจากทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ในราคา ห้า ล้านปอนด์เท่านั้นเอง ถ้าเราไปเทียบ อ่า โกในราคา ห้า ล้านปอนด์แต่ละตัวเนี่ย จะเห็นได้ว่าเทียบเคียงกับแรมสเดลไม่ได้เลยนะครับ แรมสเดลจึงเป็นโกราคา ห้า ล้านปอนด์ที่คุ้มค่าที่สุดเลยนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยมีผู้เล่นที่เลือกแรมเดลนะครับเข้าไปในทีมเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของผู้รักษาประตูเลยนะครับ ถือว่ามีความน่าสนใจมากๆนะครับผมจำนวนการเล่น สามสิบแปด ครั้งนะครับ ไม่พลาดสักนัดเลยนะ เก็บไปถึง สิบสี่ คลีนชีทนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ คาดหวังว่าจะเสียประตู สี่สิบ นะครับ แต่เสียไป สี่สิบสาม นะ อ่า ตรงนี้อาจจะแย่กว่าฟอร์มนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ จำนวนการเซฟ สองจุดสี่เจ็ด ครั้งต่อเกมนะครับ ก็ไม่ถึง สาม นะ อ่า อาจจะยังการันตีในเรื่องของการเซฟไม่ได้ เพราะว่าอาร์เซนอลก็เป็นบอล possession ด้วยนะครับ เน้นครองบอลเป็นหลัก จึงทำให้แรมเดลก็ไม่ค่อยจะได้เซฟเท่าไหร่นะครับ อ่า จะไปเน้นในเรื่องของ clean sheet นะครับ อ่า จบไปแล้วนะครับสำหรับผู้รักษาประตูที่น่าสนใจนะครับ อ่า เราก็จะมีอยู่ประมาณนี้ อ่า ต่อมาเรามาพูดถึงกองหน้ากันบ้างดีกว่านะครับ ตัวแรกเลยนะครับ คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูเนี่ย กองหน้าของทัพสิงห์บลูเชลซีในราคา เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์นะครับ ในซีซั่นที่แล้วนะครับ เอ็นคุนคูเนี่ยคว้าตำแหน่งดาวซัลโวบุนเดสลีกานะครับ ด้วยการลงเล่นเป็นตัวจริงแค่ ยี่สิบ นัดเท่านั้นเองนะครับ ค่า เอ็กซ์ จี นะครับ คาดหวังว่าจะยิงได้ใน หนึ่ง เกมนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหกแปด ยิ่งใกล้ หนึ่ง ก็ยิ่งดีนะครับ ตรงนี้ ซึ่งยิงไปได้ สิบหก ประตูนะครับ เอ็กซ์ เอ นะครับ ความคาดหวังที่จะทำ แอสซิสต์ ได้นะครับ ก็ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทำ แอสซิสต์ ไปได้ถึง สี่ ครั้งนะครับ อ่า สรุปโดยรวมก็ลงเล่น ยี่สิบห้า นัด เป็นตัวจริง ยี่สิบ นัดนะครับ ยิงประตูได้ สิบหก นะครับ แล้วก็ทำ แอสซิสต์ ได้ สี่ ครั้ง เอ็กซ์ จี ไอ ก็คือ Expected Goal Involvement นะครับ ก็คือส่วนมีส่วนช่วยในการทำให้เกิดประตูเนี่ยถึง ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกนิดเดียวก็จะหนึ่งละ คือถือว่าเป็นตัวที่ดีมาก เอ็นคุณครูเนี่ยผมคาดการไว้ตอนเปิดซีซั่นนะ คิดว่าน่าจะราคาที่ แปดจุดห้า แต่พอราคา เจ็ดจุดห้า มาก็รู้สึกว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆนะครับ มาถึงกองหน้าตัวที่สองนะครับ กองหน้าราคา แปด ล้านปอนด์นะครับ กาเบรียล เซซุส นะครับ ลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบหก นัดนะครับ เป็นตัวจริง ยี่สิบสี่ นัด Expected Goal นะครับ ความคาดหวังที่จะยิงได้ ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับ ยิงเข้าไปได้ สิบเอ็ด ประตูเลยทีเดียว ความคาดหวังที่จะทำ แอสซิสต์ ได้เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ แต่ทำไปได้ถึง หก แอสซิสต์ เลยนะ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ เอ็กซ์ จี ไอ อยู่ที่ ศูนย์จุ จุดเจ็ดแปด นะครับ อ่า ยิ่งเข้าใกล้หนึ่งยิ่งดีนะ อ่า ตรงนี้ก็มีส่วนร่วมที่จะทำให้เกิดประตูเนี่ยดีมากๆนะครับ ค่าสถิตินี้นะ สองตัวนี้นะครับ ทั้งเอ็นคูคูและเคซุสเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันนะครับ ตรงที่ว่าเจ็บด้วยกันทั้งคู่เลยนะ แต่ก็สามารถ perform ผลงานออกมาได้ดีเกินคาดนะครับ ก็กาเบรียลเซซุสนะครับ ในราคา แปด ล้านปอนด์ ถือว่าเป็นตัวที่มีราคาที่คุ้มค่ามากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับกองหน้า แปด ล้านปอนด์ตัวอื่นแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นวิลสันนะครับ วัตกิน หรือแม้กระทั่งโทนี่นะครับ ก็อาจจะมองในด้านปัจจัยอื่นนะครับ เกี่ยวกับ fixture บ้าง แต่โดยรวมแล้วราคา แปด ล้านปอนด์สำหรับเคซุสนะครับ ผม ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ครับสำหรับกองหน้าก็จะมีอยู่แค่สองตัวนะครับ ที่ผมคิดว่า เป็นราคาที่สมเหตุสมผลและมีความคุ้มค่านะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงกองหลังกันบ้างดีกว่า อ่า ว่ามีใครบ้างนะ อ่า เปิดมาด้วยนะครับ ราคา สี่ ล้านปอนด์นะครับ ก็จะเป็นกองหลังของทีมน้องใหม่หมดเลยนะ มาเริ่มที่ตัวแรกนะครับ อาร์มารีเบล เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับ ฝั่งซ้ายและบางครั้งก็ขยับไปเล่นแบ็กซ้ายบ้างในบางครั้งนะครับ ตรงนี้จะมีจุดเด่นอยู่ที่ความเนลครับ เนลมากๆนะ คือตัวนี้ลงเล่นแทบทุกนัดเลยนะครับ ลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบสี่ นัด เป็นตัวจริง สี่สิบสาม นัดนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เนล แล้วก็น่าสนใจมากๆ เพราะการันตีเรื่องนาทีลงเล่นนะครับ ต่อมานะครับ จอร์แดนเบเยอร์นะครับ จอร์แดนเบเยอร์ ลงเล่นไปเพียง สามสิบ นัดนะครับ เป็นตัวจริงอยู่ ยี่สิบเก้า นัด เล่นอยู่ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับ สาเหตุที่เบเยอร์นะครับได้ลงเล่นน้อยกว่าตัวอื่นนะครับ ก็เพราะว่าเบอร์ลี่เนี่ยเป็นทีมที่ชอบ rotation นักเตะ ก็ทำให้เบเยอร์เนี่ยมีจำนวนการลงสนามที่น้อยกว่าคนอื่นนะครับ ค่าสถิติการยิงประตู ศูนย์จุดศูนย์สาม ค่าสถิติการช่วยแอสซิสต์ต่อหนึ่งเกมก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ แต่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้หนึ่งประตู แล้วก็ยังแอสซิสต์ได้ถึงสามครั้ง ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงสามครั้งนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูลีกแชมเปี้ยนชิพนะ อาจจะเป็นการเปิดมุมเข้ามาแล้วก็โหม่งชงให้อีกคนยิงอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เบเยอร์ก็จะมีจุดแข็งในเรื่องของเกมรับนะครับ ที่เสียประตูน้อยนะครับ สุดท้ายครับ จอร์จ บาลด็อกนะครับ จอร์จ บาลด็อก อ่า แบ็คขวาเลยนะครับ สองคนที่ผ่านมาจะเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่จอร์จ บาลด็อกนี่จะเล่นเป็นแบ็คขวาเลย ลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบหก นัดนะครับ เป็นตัวจริง สามสิบสาม นัดนะ ค่า เอ็กซ์ จี ศูนย์จุดศูนย์สาม เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นประตูได้หนึ่งนะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ เอ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เปลี่ยนเป็น แอสซิสต์ ได้ถึง สาม ครั้งนะครับ อ่า อาจจะเพราะด้วยตำแหน่งของแกนะครับ เลยทำให้ทำ แอสซิสต์ ได้ถึง สาม ครั้งนะ ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเท่าไหร่ แล้วแต่ว่าใครจะชอบ อ่า แนวไหนเลยนะครับ อาร์มารีเบลไหม หรือว่าเบเยอร์ หรือว่าบาลด็อกนะครับ ซึ่ง สาม ตัวเนี่ยก็จะมีราคาอยู่ที่ สี่ ล้านปอนด์ แล้วก็เป็นตัวจริงทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ทุกๆท่านอาจจะนำไปพิจารณานะครับในการตัดสินใจได้นะครับ กองหลังนะครับในราคา สี่จุดห้า ล้านปอนด์นะครับ อ่า ในปีนี้เนี่ยกองหลัง สี่จุดห้า ล้านปอนด์หลายๆตัวนะ ก็ถือว่ามีความคุ้มค่าคุ้มราคาหลายๆตัวเลยนะครับ แต่ผมขอยกให้สเวนบอตแมนเนี่ยเป็นกองหลังราคา สี่จุดห้า ที่คุ้มค่ามากที่สุด เพราะว่าถ้าราคาขึ้นไป ห้า เนี่ย หลายๆคนก็คงจะไปเลือกฟาเบียนแชร์กันละ พอบอตแมนเนี่ยอยู่ที่ราคา สี่จุดห้า เนี่ยเท่าเดิม จึงทำให้เป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าอ่านิวคาสเซิลนะครับเป็นทีมใหญ่นะอ่าแล้วก็สเวนบอตแมนมีความเนลนะครับ การันตีนาทีลงเล่นเนาะแต่ด้วยค่า เอ็กซ์ จี นะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ แต่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้เลย หลายๆครั้งเนี่ยก็จะเห็นจังหวะที่เขาเนี่ยขึ้นไปโหม่ง คือมันเฉียดหลายๆครั้งมากๆเลยนะครับอ่าด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ด้วยนะ คิดว่าตรงเนี้ยมันคือความได้เปรียบของเขานะครับ แต่เขายังเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้นะ โดยรวมนะครับสเวนบอตแมนนะเป็นกองหลังที่มีความเนลนะครับ มีนาทีลงเล่นนะครับ อยู่ในทีมใหญ่นะครับ ก็เลยมีความน่าสนใจอีกทั้งนะครับ ปีนี้ผมคิดว่าน่าจะกำจัดจุดอ่อนของตัวเองได้ และจะทำให้มีประตูจากลูกโหม่งเพิ่มเข้ามานะครับ ต่อมาครับกองหลังราคา ห้า ล้านปอนด์นะ เริ่มที่ตัวแรกนะครับ กาเบรียล มากันเยสนะครับ ลงเล่นไป สามสิบแปด นัดนะครับ ไม่แบ่งใครเลยนะ อ่า การันตีความเนลแน่นอน เอ็กซ์ จี ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับ ก็เยอะมากๆนะครับสำหรับกองหลังนะครับ และเปลี่ยนไปได้ถึง สาม ประตูเลยทีเดียว จุดเด่นของกาเบรียลก็คือไม่เคยจะเจ็บเลยนะครับ ก็ลงทุกนัดไปเลยนะครับ อีกทั้งบอลของอาร์เตต้าเนี่ยหลังๆจะเริ่มเปลี่ยนเป็นหลังสามแล้วครับ แล้วก็ให้ชินเชนโก้เนี่ยขยับเข้าไปเป็น invert fullback นะ พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยทำให้มีความน่าสนใจมากที่สุดในแผงหลังของอาร์เซนอลตอนนี้นะครับในราคา ห้า ล้านปอนด์เท่านั้นเอง ชินเชนโก้เนี่ยพอไปอยู่กลางก็อาจจะมีส่วนกับเกมลุกไม่ค่อยมากอ่าเพราะว่าเหมือนจะเป็นตัวขึ้นเกม build up เกมมากกว่านะครับ ส่วนเบนไวท์เนี่ยก็จะต้องเถิบลงมานะครับ เป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวานะครับอ่าอีกทั้งราคา ห้าจุดห้า ถือว่าแพงนะครับสำหรับกองหลังอาร์เซนอลที่ตัวอื่นเขาก็ห้ากันหมด กาเบรียลจึงเป็นตัวที่น่าสนใจมากที่สุดนะครับ ต่อมานะครับ เอสตรูเบียนนะ ต้องบอกว่าแทบจะเป็นกองหลังที่มีในทุกทีมนะครับ เนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยโชว์ฟอร์มได้โหดมากๆ เกมลุกสะเดาสุดๆนะครับ ลงเล่นไป สามสิบห้า นัดนะครับ เป็นตัวจริง สามสิบเอ็ด นัดนะ เอ็กซ์ จี ศูนย์จุดศูนย์หก เปลี่ยนเป็นประตูได้ หนึ่ง ประตูนะครับ เอ็กซ์ เอ ศูนย์จุดหนึ่งแปด เยอะมากๆนะ เปลี่ยนเป็นแอสซิสต์ไปได้ถึง ห้า ครั้งนะครับ เยอะมากๆนะครับ ส่วนตัวแล้ว สอง ตัวนี้นะครับ กาเบรียล ตอนแรกผมคิดว่าราคา ห้าจุดห้า ถ้า ห้าจุดห้า ไปจริงๆก็อาจจะไม่เลือกแล้ว แต่พอมันเหลือ ห้าจุดศูนย์ ก็คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ถ้ามีโอกาสก็เอาเข้าแน่นอน เอสตรูปินานนะ ตอนแรกคิดว่า ห้าจุดห้า นะครับ แต่พอมันเหลือ ห้าจุดศูนย์ เนี่ยยิ่งกว่าคุ้ม ต่อให้มัน ห้าจุดห้า ผมก็ยังจะซื้ออยู่นะครับ ต่อให้ตอนนี้เบนไว้ ห้าจุดห้า แล้วก็เอสตูปินาน ห้าจุดห้า ผมก็เลือกเอสตูปินานอยู่ดี และอีกทั้งตอนนี้เอสตูปินานเนี่ยเป็นผู้เล่นอันดับสองนะครับในเกมที่มีผู้จัดการถือมากที่สุดในเกมเลยนะครับรองจากเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะ ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ ต่อมานะครับกองหลังในราคา ห้าจุดห้า นะครับลูคชอนะ ต้องบอกว่าตอนแรกผมคิดว่า หก แต่พอเห็นราคา ห้าจุดห้า ก็คุ้มค่าทุกประการนะครับอ่าเหมาะสมที่จะเทรดเข้าได้แบบไม่ต้องลังเลเลยนะครับ แต่ว่าต้องดู fixture อะไรอีกที ลงเล่นไป สามสิบเอ็ด นัดนะครับ เป็นตัวจริง สามสิบ นัดนะครับ เอ็กซ์ จี ศูนย์ จุดศูนย์สี่ เปลี่ยนเป็นประตูได้ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับ เปลี่ยนเป็นแอสซิสต์ได้ สอง ชอเป็นแบ็กซ้ายนะครับ แต่ด้วยฤดูกาลที่แล้วช่วงท้ายนะครับ อ่า ลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ยมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะ ก็เลยต้องขยับถอยตัวเองไปเล่นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายนะครับ จึงทำให้ไม่ค่อยที่จะมีส่วนในเกมรุกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่ลุคชอเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆ ก็เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับ แมนยูไนเต็ดเนี่ยสามารถเก็บคลีนชีทได้หลายนัด จึงการันตีคลีนชีทได้ค่อนข้างบ่อย แล้วก็มี attacking return เนี่ยในบางครั้งด้วยนะครับ ลุคชอก็จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆในราคา ห้าจุดห้า ล้านปอนด์นะครับกองหลัง ห้าจุดห้า ล้านปอนด์อีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ได้อวยนะครับ แต่คิดว่าเป็นตัวเลือกที่ดีในราคา ห้าจุดห้า ล้านปอนด์ ริสเจมส์กับชีเวลนะครับ แบ็กซ้ายขวาของเชลซี เชลซีมีสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นเอกลักษณ์เสมอมาไม่ว่าจะเปลี่ยนผู้จัดการไปกี่คนนะครับ ก็คือวิงแบ็กทั้งสองฝั่งเนี่ยมีส่วนกับเกมรุกค่อนข้างมากกว่ากองหน้าด้วยซ้ำไป แม้ว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทั้งสองคนจะเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บค่อนข้างบ่อยนะครับ แม้สถิตินะครับก็อาจจะวัดผลอะไรไม่ได้มากนะครับสำหรับซีซั่นที่แล้วเนี่ยแต่ว่าในราคา ห้าจุดห้า ล้านปอนด์นะครับ ตำแหน่งสำคัญที่สุดของทีมเชลซีอ่ะ ยังไงมันก็คุ้มค่าสำหรับราคานี้นะครับ อ่า จบไปแล้วนะครับสำหรับกองหลังนะครับ เรามาพบกับตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ที่มีความหลากหลายมากที่สุดในปีนี้เลยนะครับ ก็คือตำแหน่งกองกลางนั่นเองนะ ซึ่งจะมีใครบ้างนะครับกองกลางไบรตันนะครับ ในราคา ห้าจุดห้า ล้านปอนด์ เอนซิโซได้มีโอกาสลงเล่น ยี่สิบ นัดนะครับ เป็นตัวจริงแค่ เจ็ด นัดเท่านั้นเองนะ ก็จะเห็นได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยเริ่มมาเล่นเป็นตัวจริงเนี่ยช่วงท้ายฤดูกาลในตำแหน่งกลางรุกหรือไม่ก็กองหน้านะครับ อ่า ซึ่งมีส่วนต่อเกมเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ มาดูที่ค่า เอ็กซ์ จี ต่อเกมนะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า เปลี่ยนเป็นประตูได้ สี่ นะครับ เอ็กซ์ เอ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เปลี่ยนเป็นประตูได้ สอง จะเห็นได้ว่าลงเล่นเป็นตัวจริงแค่ เจ็ด นัดเท่านั้นเองนะครับ แต่สามารถมีส่วนร่วมกับประตูเนี่ยถึง หก ลูกด้วยกันนะครับ แบ่งเป็นยิง สี่ จ่าย สอง นั่นเอง ค่า เอ็กซ์ จี ไอ นะครับ มีส่วนร่วมในการจะทำประตูต่อเกมเนี่ยคือ ศูนย์จุดหกสี่ นะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะครับสำหรับกองกลาง จูนิโอ เอนซิโซ ก็จะเป็นตัวเลือกที่มีความคุ้มค่านะครับในตำแหน่งกลางรุก โดย เอนซิโซ เนี่ยผมคิดว่าตอนแรกน่าจะมีราคาอยู่ที่ หก ล้านปอนด์นะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเกมรุกของไบรตันเนี่ยแทบจะสามารถทำเกมบุกเนี่ยได้มากกว่าซิตี้ด้วยซ้ำ สถิติตรงนี้มันก็มีความน่าสนใจที่จะทำให้ตำแหน่งเกมรุกเนี่ยควรจะมีราคาที่เยอะมากกว่านี้ แต่ว่าพอเป็นราคา ห้าจุดห้า ก็รู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับ เอนซิโซ มาถึงกองกลางนะครับในราคา หกจุดห้า ล้านปอนด์นะ ซึ่งคุ้มค่ามากๆนะครับในตำแหน่งกองกลางเนี่ยตัวถูกหลายตัวมากๆนะ มาเริ่มที่ตัวแรกนะครับ บรานเอมูโมนะ ลงเล่น สามสิบแปด นัด เป็นตัวจริง สามสิบหก นัดนะครับ มี เอ็กซ์ จี ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ เอ็กซ์ เอ ที่ ศูนย์จุดสองสาม นะครับ ยิง เก้า จ่าย แปด นะครับ เยอะมากๆนะ อ่าถึงแม้จะมี เอ็กซ์ จี ไอ ส่วนร่วมในการเกิดประตูเนี่ยแค่ ศูนย์จุดห้าสี่ น้อยกว่า เอนซิโซ ตะกี้อีกนะครับ แต่ยังมีความคมเปลี่ยนไปเป็น เก้า ประตูและ แปด แอสซิสต์เลยนะครับ เอบูเอโมมีความน่าสนใจในปีนี้ก็คือ น่าจะเข้ามาจับจองในตำแหน่งกองหน้าแทนไอแวนโทนี่ที่ถูกแบนในกรณีการพนันนะครับ เอมูโมนะครับอาจจะมีแนวโน้มที่ได้ยิงทั้งฟรีคิกได้ยิงทั้งจุดโทษนะครับ ซึ่งมีความน่าสนใจมากๆ ปกติก็ยิงเยอะอยู่แล้วนะครับ ถ้าได้ตรงนี้ไปเพิ่มอีกก็จะมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ก็ฤดูกาลที่แล้วนะครับ ตอนที่ไม่มีไอแวนโทนี่เนี่ย เอมูเอโมก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ ถึงแม้จะไม่มีโทนี่อ่าตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เป็นกองกลางที่น่าสนใจมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ แต่อีกตัวก็ไม่น้อยหน้านะครับ คาโอรุมิโตมะนะครับอ่าด้วยฟอร์มที่จัดจ้านนะครับ เผาผลาญแดนหลังจนยับเยินเกือบทุกทีมนะค่อนข้างจะมีความเนลส์ในตำแหน่งของปีกซ้าย ลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบสาม นัดนะครับ ลงเล่นเป็นตัวจริง ยี่สิบสี่ นัด เอ็กซ์ จี ศูนย์จุดสามหนึ่ง เอ็กซ์ เอ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เปลี่ยนเป็นประตูยิง เจ็ด จ่าย ห้า นะครับ เอ็กซ์ จี ไอ ศูนย์จุดห้าหก พอๆกับเอมูโมเลย แต่ก็น้อยกว่า เอนซิโซ อยู่ดีนะ อ่า เพราะว่า เอนซิโซ เนี่ยจะอยู่ตรงจุดที่มีโอกาสยิงมากกว่านะครับ ก็คือกลางรุกและหน้าเป้า ทั้งสองตัวนะครับ ในเรื่องของราคา เอมูโม ผมก็คิดว่า หกจุดห้า เนี่ยเป็นราคาที่เหมาะสมแล้วนะครับ และก็โอ้โห ด้วยนาทีลงเล่น set piece taken ต่างๆนะครับ และคุ้มราคามากๆนะครับสำหรับราคา หกจุดห้า ล้านปอนด์นะ มิโตมะอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะราคา เจ็ด ล้านปอนด์นะ แต่พอลดลงมาเหลือ หกจุดห้า ล้านปอนด์ ผมรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับผม กองกลางนะครับในราคา เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์นะ อ่า เริ่มด้วยตัวแรกนะครับ ฟิลโฟเดน ฟิลโฟเดนนะครับ ฤดูกาลที่แล้วอาจจะมีปัญหาในเรื่องของไส้ติ่งกับเจ็บไปบ้างนะครับ แต่ที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับ คือถ้าเรามองจากนัดชิง อ่า ยู ซี แอล นะ ตอนที่เดอะบรอยเจ็บนะครับ เป๊ปเลือกที่จะส่งโฟเดนลงมาเล่นแทนตำแหน่งตรงนั้นนะครับ และด้วยการที่ฤดูกาลที่จะเปิดนี้นะครับ เดอะบรอยอาจจะไม่ได้เล่นหลายสัปดาห์ก็ได้นะครับ แทบจะเป็นตัวแทนในส่วนของตำแหน่งของเดอะบรอยได้เลยนะครับ อ่า ปกติก็เล่นปีกอยู่แล้วนะครับ และถ้ามาเล่นแทนเดอะบรอยในบางนัดอีกเนี่ย ผมว่าโฟเดนเนี่ยก็จะมีความเหนียวมากขึ้นนะครับ ลงเล่น สามสิบสอง นัดเป็นตัวจริง ยี่สิบสอง นัดนะครับ เอ็กซ์ จี ศูนย์จุดสองเก้า เอ็กซ์ เอ ศูนย์จุดสองสาม ถือว่าน้อยมากนะครับ แต่ยังสามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ถึง สิบเอ็ด ลูก แล้วก็ยังสร้างแอสซิสต์ไปได้ถึง หก ลูกนะครับ อ่า ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าระบบของ Pep Effect นี่แหละนะ เออ มันเลยทำให้ทุกๆตัวเนี่ยยิงได้ตลอดเลยนะครับ ก็มีความน่าสนใจนะครับ ในส่วนของฟิลโฟเดน แมดดิสันนะครับ ใน ราคา เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์นะ ก็โดนลดลงมา ศูนย์จุดห้า ล้านนะ ลงเล่น สามสิบ นัด เป็นตัวจริง ยี่สิบแปด นะครับ เอ็กซ์ จี ศูนย์จุดสามหนึ่ง เอ็กซ์ เอ ศูนย์จุดสามสี่ ยิง สิบ จ่าย เก้า นะครับ มีส่วนร่วมถึง ศูนย์จุดหกห้า ตรงนี้ถือว่าถ้านับว่าเป็นกองกลางเนี่ยถือว่าเยอะมากๆ การที่แมดิสันย้ายมาสเปอร์นะครับ ผมคิดว่าก็คงต้องเป็นตัวจริงนะครับ อ่า แต่ว่าเราต้องมาดูอีกทีว่าจะได้เล่นในตำแหน่งไหนนะครับ สเปอร์ก็เปลี่ยนโค้ชนะ เราก็ต้องมาลุ้น แต่สเปอร์นะครับ แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดนะครับ ที่นำแมดิสันเข้ามานะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย คนที่จ่าย key pass เนี่ยคือแฮร์รี่เคนนะ อ่า ซึ่งแฮร์รี่เคนเนี่ยเป็นหน้าเป้าที่ไม่ควรจะมาเป็นคนจ่าย key pass นะครับ คนที่ควรจ่าย key pass มันควรจะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมตัวอื่นนะ อ่า ซึ่งแมดิสันเนี่ยจะมีจุดเด่นในเรื่องของ key pass การสร้างสรรค์เกมตรงนี้เป็นสิ่งที่สเปอร์ขาดหายและแก้ปัญหาได้ตรงจุดนะครับ ก็คิดว่าจะทำให้เกมรุกของสเปอร์เนี่ยมีมิติมากขึ้นนะครับ ในส่วนของแมดิสันนะ ราคา เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ทั้งสองตัวถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ กองกลางราคา แปดจุดห้า ล้านปอนด์นะครับ ตัวแรกนะครับ บรูโน่ เฟอร์นันเดส นะครับ ลงเล่น สามสิบเจ็ด นัด อื้อหือ เนลสุดๆ เอ็กซ์ จี ศูนย์จุดสองห้า เอ็กซ์ เอ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ ยิง แปด จ่าย แปด นะ เอ็กซ์ จี ไอ นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ถือว่าสูง สูงมากๆ แต่ถึงแม้นะครับ เอ็กซ์ จี ไอ จะสูงถึง ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นะ แต่ทำไปได้เพียงยิง แปด จ่าย แปด นะครับ อาจเป็นเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ตอนที่มีโอกาสยิงก็ใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยนะครับ แล้วก็ลูกส่งแต่ละลูกเนี่ย พอส่งไปถึงกองหน้าก็เหมือนไปไม่ถึงนะครับ ไม่มีตัวเข้าฮอตดีๆ สำหรับหน้าเป้าของแมนยูนะครับ อ่า จึงทำให้บรูโน่เนี่ยมีสถิติการมีส่วนร่วมต่อการทำประตูเยอะนะครับ แต่เปลี่ยนออกมาเนี่ยได้น้อยนะครับ แต่ด้วยราคา แปดจุดห้า ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับตอนแรกผมคิดว่าประมาณ เก้าจุดห้า ด้วยซ้ำนะครับ พอเห็นราคานี้ก็ตะลึงอึ้งมากๆนะสำหรับคนที่สร้างสรรค์โอกาสได้มากที่สุดใน PremierLeague ฤดูกาลที่แล้วนะครับ บูกาโย ซาก้านะ ตัวนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ว่าเป็นกำลังหลักสำคัญ นัดไหนที่ขาดซาก้าไปเกมรุกก็อาจจะ drop ลงมานิดนึงลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบแปด นัดนะครับ เป็นตัวจริง สามสิบเจ็ด นัด เนลเหมือนกัน เอ็กซ์ จี ศูนย์จุดสามสอง เอ็กซ์ เอ ศูนย์จุดสองสี่ แต่ยิง สิบสี่ จ่าย สิบเอ็ด นะครับ ถือว่าเยอะมากๆ ก็คือลงเล่นเป็นตัวจริง สามสิบเจ็ด นัด แต่ว่ามีส่วนร่วมถึง ยี่สิบห้า ประตูเลยนะครับ ถึงแม้ เอ็กซ์ จี ไอ เนี่ยจะน้อยนะ แต่สามารถสร้างสรรค์โอกาส สร้างสรรค์จังหวะยิงเองได้ มีจุดโทษนะครับ ในราคา แปดจุดห้า ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าราคาควรจะเท่ากับ แรชฟอร์ด นะ แรชฟอร์ด ควรจะราคาเท่าไหร่ ซาก้าก็ควรจะราคาเท่านั้น แต่พอออกมา แปดจุดห้า ยังไงก็ต้องเทรดเข้าเป็นตัวเลือกแรกๆนะครับ คนสุดท้ายแล้วนะ ซอนฮึงมินนะครับ กองหน้า ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ในราคา เก้า ล้านปอนด์นะ ราคาลดลงมาถึง หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ ลงเล่นไป สามสิบหก นัดนะครับ เป็นตัวจริง สามสิบสาม เอ็กซ์ จี ศูนย์จุดสามหนึ่ง เอ็กซ์ เอ ศูนย์จุด จุดสอง ยิง สิบ จ่าย หก นะครับ ซอนฮึงมินก็เป็นกำลังหลักสำคัญของสเปอร์ แต่ฟอร์มในปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะ drop นะครับ เนื่องจากปัญหาอาการบาดเจ็บด้วย แต่ผู้จัดการทีมหลายๆคนนะครับก็คงจะหวังว่าให้ฟอร์มของซอนเนี่ยกลับมาเหมือนเดิม ให้ไวมากที่สุดนะครับ ก็จะยิ่งดีและยิ่งราคาลงไปถึง เก้า ล้านปอนด์เนี่ย ซอนยิ่งมีความน่าสนใจมากๆนะครับ อีกทั้งสเปอร์เนี่ยเสริมแมดิสันเข้ามาแล้วนะครับ จะทำให้เกมรุกของสเปอร์เนี่ยอันตรายมากขึ้นนะครับ ซอนจึงเป็นกองกลางราคา เก้า ล้านปอนด์ที่มีความคุ้มค่านะครับ เพราะตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะราคา เก้าจุดห้า อ่า แต่ว่ายังไงเราก็ต้องดูปัจจัยในเรื่องของ fixture และก็ฟอร์มของนักเตะด้วยนะครับ อ่า จบไปแล้วนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ในเรื่องของลีก FPL Folkjamm ซีซั่นหนึ่งด้วยนะ เป็นลีกฟรีนะครับ แล้วก็มีรางวัลแน่นอนนะครับ อ่า แต่ขอคิดรางวัลก่อนนะ มีแน่นอนนะครับ เพราะว่าจะต้องไปคิดกติกาอะไรด้วยนะ อ่า ตรงรางวัลตรงนี้ก็ยังไม่ได้เคาะนะครับ ขอแค่ สอง อย่างเท่านั้นเองนะครับ คือกดไลค์ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ Subscribe ช่อง YouTube นะ จอยลีกนี้เข้ามาได้เลยนะครับ นี่ก็จะเห็นได้ว่าก็มีหลายๆท่านนะครับ ที่เข้ามาแจมแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยและมีต่างประเทศด้วยที่เข้ามาด้วยนะครับ มาจาก Twitter ก็มีนะ โดยผมขอแค่ สอง อย่างเท่านั้นเองนะครับ แค่ไลค์เพจนะครับ แล้วก็ Subscribe ช่อง YouTube นะ ถ้าผมเข้าไปเช็คดูแล้วนะ ถ้ามีชื่ออยู่ในนี้ แต่ว่าไม่ได้กดไลค์ทั้งเพจทั้งช่องนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ เตะออกจากลีก เพราะว่าเราขอไม่ได้เยอะเลยนะครับ เราขอแค่ สอง อย่างเท่านั้นเองนะ เพราะว่าเป็นลีกฟรีด้วยนะ มีรางวัลนะครับ เราก็ตั้งใจจัดขึ้นมานะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ร่วมสนุกนะครับผมนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ คอนเทนต์ในวันนี้นะครับ เรื่อง The Best Value Underprice เนี่ยก็มีเท่านี้นะครับ อ่า ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านใต้เลยนะครับ อ่า ว่าตัวไหนเนี่ยน่าสนใจยังไง อ่า แล้วตัวอื่นล่ะ ตัวที่ท่านผู้ชมคิดว่าก็ดูจะเป็น Best Value เหมือนกันเนี่ยก็พูดคุยกันได้นะครับในเมนต์นี้นะครับ เราจะไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะ สุดท้ายนี้ครับ นักเตะทุกตัวที่เราพูดกันไปในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ